นี่เราจะซื้อกล้วยเล็บมือนาง ไปนะครับเอาเลือกที่แบบกำลังกินอ่ะ เอาแบบกินได้เลยอ่ะ เอาที่มันกำลังกินนะนะ กำลังจะสุกอะนะ มันมีเขียวผสมเหลืองใช่ไหม มันเป็นเขียวผสมเหลืองใช่ไหม เอามาดิ เนี่ยนะครับสองหวีสามหวีกี่หวีไม่รู้อ่ะเขาบอกว่าเจ็ดสิบบาท เดี๋ยวก็ดูก่อนนะราคายังไง คือไอ้พวกผมมาเคยแวะซื้อกินมานานแล้วผมผ่านทางนี้มายี่สิบสามสิบปีอ่ะ ผมผ่านทางนี้มานานยี่สิบสามสิบปีอ่ะผมก็ แวะซื้อประจำแต่ว่าวันเนี้ยน้องวินเนี่ยมันเพิ่งเกิดมาเจ็ดขวบไปแล้วก็มาทางใต้ก็เลยนี่ดูดูนางวินมาวินมายิ้มหวานให้พี่เนยก่อน สวัสดีครับพี่เนยก็สวยด้วย
สวัสดีครับ
เออ เนี่ยเราจะดูดีว่ากล้วยเล็บมือนางเนี่ยเรามากินมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวกล้วยเขาเรียกอะไรนะมุก กล้วยเล็บมือนางใช่ไหมของ ทางเนี่ยจะเป็นสิ้นอะไรนะไม่ใช่สิ้นสุดเขาเรียกอะไร ประจวบอะประจวบเข้าเข้าชุมพรอะช่วงประมาณเนี้ยนี่อ่ะโหแกะมาแล้ว วินวินมาวินนี่ อืม หลายปีมากฮะไม่ได้กิน แวะมาซื้อครับแวะมากิน เมื่อก่อนแวะประจำเลยพอหลังๆมาวิ่งเลยวิ่งเลยมาคืนเนี่ย ก็เลยมาลอง สุดยอดดูวินดูวิน แล้วไปกินยัง
อ่านว่าอะไร
ฮะ
อ่านว่าอะไร
ก็อ่านให้ฟังไงเดี๋ยว ผมจะรอฟังให้คุณอ่านแล้วคอมเมนต์มาว่าอันนี้อ่านว่าอะไรอันนี้อ่านว่าอะไรอันนี้อ่านว่าอะไร อันเนี้ยคอมเมนต์มานะครับ ศาลกรมหลวงชุมพร อุทยานแห่งชาติ
ไหน ไหนคำว่าชุมพร
กรมหลวง เขาย่อย่อไงอุทยานหมู่เกาะชุมพรแล้วก็เนี่ยกรมหลวงชุมพรนี่ไง นี่มาดูชายหาด จะตะโกนว่า ทะเลครับผมนี่ทะเลจริงๆเป็นทะเลชุมพรนะ ตรงนั้นน่าจะเป็น หาดทรายรีหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเราจะลงไปดูอีกที ก็เดี๋ยวแวะหาอะไรกินกันก่อน มาเดินชมนี้กันมา มามามา ดูดูดู
Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no one to tell me how to live just like they would. It ain't their business, but they in it, I don't know why. Revolved around my life after I found another guy. People get so caught up thinking they know everything, but little do they Know you wasn't just a summer fling. I really got 'em thinking this was all just fun and games. So caught up in the past, they acting like a bunch of lames. Ain't got nothing on me, these people do not faze me. Enjoying every moment, ain't worried about who's in it.
นั่งได้หลายคนอันนี้นั่งได้หลายคนมาสิ
อืม
วินมาเร็ว อันนี้นั่งได้หลายคนแล้วเร็ว แต่ข้างล่าง
จำได้นะได้ไหมที่ไหนไม่รู้อะ ที่พ่อบอกนั่งอย่างเงี้ยได้หลายคนแล้วสรุปเชือกขาดอะ
อืมมาขึ้นมาเร็ว
วินนะ
เขียนมุ้งมา ให้ได้สี่คนเลยแล้วถ่ายถ่ายแล้วถือไม้ถือพี่แบบนี้นี่ ถ่ายไปกับกล้องมาเร็วมา
หืมพออยู่ริมสุดสี่
มาเร็วมุก
แป๊บแป๊บขอตอบก่อน
เดี๋ยวเจ๊ไม่กันเอง
หลบเลยนะ
โอ้กลัวเสียวตกอ่ะ
ขึ้นมาสิขึ้นมาขึ้นมา นี่นี่
ไม่ไม่ไม่เตะเตะเตะ
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยมันลงไม่ได้
โอ้โห สมาคมตูดใหญ่
ไก่ไก่
เฮ้ยไก่ป่าวิ
ไก่ไก่ ไก่
หัวร้อน
ไก่ไก่ สักพักเชือกขาด
การนั่งชิงช้าที่อบอุ่นมากครับ วิ่งกันยังไงวิ่งกันวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้
เหมือนไอ้ตัว
ย
วิ่ง
นั้นเลยใช่ใช่ใช่จะแกว่ง
หล่นหล่น
เหมือนไอ้ตัวนั้นน่ะชื่ออะไรนะเนี่ย ไอ้นกกระทา
ก็ได้
ดูดิดูดิ
ไม่ได้ไก่ไปฝาก
ขามันเล็กขึ้นไว้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไปมาเร็วเดี๋ยวพาไปดูข้างบนเร็ว มาดูข้างบนเร็ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรยังไงชุมพรชุมพรชุมพร ชุมพรชุมพรชุมพร น้ำมันตะเกียง วินทางนี้ แดดแรงแดดแรง แดดแรงใส่แว่นกัน โอ้โห ไป ขึ้นไป ยังไงตากล้องขาสั้นเดินไม่ทันเหรอ ไม่เป็นไรเดินขึ้นไปก่อน บันไดไม่กี่ขั้นเองขึ้นมาดูเนี่ย นี่ไง สวัสดีครับ นี่ตรงนี้สวยเน่มาดูวิวตรงนี้ดิ เนี่ย ตากล้องมาดูวิวตรงนี้สวย นี่ สวยมากเลย เป็นเหมือนแบบรูปหัวใจอ่ะ ดูอ่าวเขาเหมือนรูปหัวใจอ่ะ เนี่ยเหมือนรูปหัวใจเลยเห็นไหมเป็นโค้งเหมือนรูปหัวใจอ่ะแต่ว่า ต้องมาดูเองนะถ้าเกิดผมอธิบายคงจะไม่เหมือนที่ ในในสภาพอ่ะแต่มันต้องตาเห็นเองอ่ะ เป็นรูปหัวใจแล้วก็มีภูเขาเหมือนคนนอนนะ เหมือนคนนอนอาบแดดอยู่อ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเขาอะไรเลยอุทยานหมู่เกาะชุมพรเลย โอ้ยเสียงเหมือนเหนื่อยเลย เดินขึ้นบันไดขึ้นไปกี่ขั้นนึงต้องกลับไปออกกำลังกายแล้ว เราต้องออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงเราจะได้มี เวลามาเที่ยวเยอะๆถ่าย วิดีโอให้แฟนคลับดูเยอะๆจะได้ มีความสุขกันไปนะครับนี่ฝั่งนี้ก็สวยมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นเหมือนแบบป่าชายเลน จะมีชุมชนด้วยนะครับนี่ฝั่งนี้ กล้องต้องแพนไปไกลๆนะครับนี่